สวัสดีครับวันนี้ก็นะฮะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นนะฮะเหรียญ10 บาทนะฮะ ที่ระลึกนะครับวาระที่3นะครับ เป็นเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะฮะ ลักษณะของเหรียญนั้นนะครับเป็นเหรียญกระสาบ2สีนะฮะ สีขาวด้านนอกนั้นนะครับ ใช้นะฮะโลหะนะครับที่เรียกว่านะครับ คิวโบนิเกิลนะฮะซึ่งเกิดจากการ ผสมกันนะฮะระหว่างนะครับ ทองแดง 75% นะฮะแล้วก็นิกเกิล 25% นะครับ ส่วนด้านในนั้นนะฮะเขาเรียกว่านะครับอลูมิเนียมบอลนะครับเรียกว่าอลูมิเนียมบอลนะฮะ ซึ่งประกอบด้วยนะครับ ทองแดงนะครับ 92% นะฮะอลูมิเนียม 6% แล้วก็นิกเกิล 2% นะครับ เป็นเหรียญชนิดที่ไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกนะครับมีเฟืองจากสลับเรียบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะฮะ จะสังเกตว่านะครับบล็อกพิมพ์นะฮะ ตั้งแต่ปี 2540 ลงมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับมีเอกลักษณ์นะฮะสังเกตดูดีๆนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะฮะตรงกลางเหรียญนะครับมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จนะฮะพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะฮะพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์ลำลองนะฮะกล้องถ่ายรูปของพศนะครับ ทรงแผนที่ไว้ ซอกพระกรนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่านะฮะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะฮะ ด้านหลังของเหรียญนะฮะตรงกลางเหรียญจะมี รูปด้านหน้านะครับของเหรียญเป็น เหรียญรางวัลสถาบัน วิจัยข้าวนานาชาตินะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะฮะ มีข้อความว่าเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ 5 มิถุนายน 2539 นะฮะ เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะฮะ มีและข้อความนะบอกราคา 10 บาทนะฮะ โดยมีดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบน กับข้อความเบื้องล่างทั้งสองข้างนะฮะ เหรียญนี้นะครับสร้างครบรอบวาระในวันที่ 5 มิถุนายน 2539 นะฮะมีการประกาศใช้นะฮะวันที่ 24 มิถุนายน 2540 นะฮะ จำนวนการผลิตนะฮะอยู่ที่5 ล้าน 11 เหรียญนะครับ เหรียญ นะครับถ้าอยู่ในนะครับสภาพ UNC นะฮะจะมีการขายอยู่ที่ 70 บาทนะฮะแล้วก็มีการรับซื้ออยู่ที่ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ามีลักษณะพิเศษนะฮะ ก็คือมีพระเศียรเฉียงหรือว่าพระเศียรกลับนะฮะ เพราะโดยนะครับปกติของเหรียญ ที่ระลึกนั้นนะฮะจะเป็นพระเศียรตรงนะครับส่วนมากจะเป็นพระเศียรตรงแต่ถ้ามีการปั๊มขึ้นรูปผิดลักษณะนะฮะ ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมนะฮะ ราคาแล้วแต่ตกลงกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายพอใจซื้อขายกันนะครับ แต่ถ้าใครนะครับสนใจที่จะขายนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ผมรับซื้อนะฮะถ้าเป็น พระเศียรเฉียงหรือว่าพระเศียรกลับนะครับ สำหรับนะฮะวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรางวัลนะครับ วิจัยข้าวนานาชาตินะครับปีพ.ศ. 2539 นะครับ โอกาสหน้านะครับพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ